ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คนกำลังอยู่ในรายการ Spirit of Fire and TDM Channel ครับ เรามาร่วมมือกันเพื่อหาของในเกมละโอเคครับผม
จะแย่งบทผมพูดได้ไหม
ต่อกันเลยครับ
โอ้ย เออเอ้า ตายได้ไง เฮ้ยมอนมาเก็บของเร็วมาเก็บของ
ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเลย
คุณคิวเร็วมาเก็บของเร็วผมตายอ่ะเฮ้ยมีคนมา
ผมยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเลยครับ ใจเย็นๆ คุณอย่าเพิ่งว่าวเร็วตอนนี้ ยังไม่
มันมีคนเมื่อกี้ผมตายอ่ะ
แตก
มีใครมา
คุณออกไปหาของด้านนอกเลย
เออผมออกมาข้างนอกแล้วมันตายอ่ะเฮ้ยมีคนมี
เวรกรรม
เฮียแม่งมีคนมาเก็บไปแล้วอ่ะ
เวรกรรมตามสนองเห็นไหม ผมบอกคุณแล้ว คุณอย่าไปตุ๋ยเขา
ไม่ได้ตุย เลือดก็เต็มแล้วทำไม เออกระดูกหัก
บัก
อันไหนอ่ะคนที่ชวน
บักขี้มั้ง
จะเล่นอะไรอ่ะ
ใครเอาของผมไปครับ ในหีบในอันเนี้ยในเนี้ยใครเอาไปครับ
บอกสิบอกสิ
เมื่อ กี้ใครมันมาอะไรมาเล่นด้วยกันสิอะไรเนี่ย
มาเล่นด้วยกันสิเอ้า
ใครเมื่อกี้
ไม่มีนะ
ผมยิงหัวดับไปแล้วคนหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ เขาอยู่ไหนเหรอ เมื่อกี้มันอยู่ไหนเหรอครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยก่อน
เมื่อกี้มันอยู่ไหนเหรอครับ
ได้ไหม
อีมอนโอ้โหไม่ใช่สิคุณคิวครับ คุณเกือบแล้วนะครับ คุณอย่าร้อง
อันนี้ศพคุณใช่ปะ
ตอนนี้ยังไม่ปิดพี
ใช่ครับผมโดนยิง
ใช่ไหม
ใช่ของผมอะ
เย้เช้าแล้วเช้าแล้ว
เริ่มงงแล้วมันอยู่
มันมีฮาโนอะ
อันนี้บ้านคุณใช่ปะ
ใช่บ้านผม
เนี่ย อันนี้บ้านคุณใช่ปะ
เมื่อกี้มันโดนปล้นอะประตูหาย
โอเคโอเคโอเค
ประตูมันหายอะแล้วผมก็เลยเอาประตูเหล็กแทน
ไอ
คุณ
คนเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ
อะไรจะฆ่าเราเหรอ
มันไปแล้วมั้ง
สมหน้าโดนยิงไปหลายนัด
ข้างในข้างในมันก็มีแค่เพื่อนผมนะ
เนี่ยไอเนี่ยมัน
สวัสดีครับ
เนี่ย
อะไรผม
โดนยิงโดนยิงไปป่ะเมื่อกี้
ไม่โดนเมื่อกี้ผมอยู่ในบ้านแล้วร้องเพลงให้ฟังจำไม่ได้ปันมันโนหีมาด้วยกันไหม
ไม่ต้องร้องได้ไหม
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าใจอย่าอย่า
ปวดหัวว่าย้ายที่สร้างดีกว่า
อย่าอย่า อย่าอย่าครับพี่อย่า ถึงแม้มันจะปิด PVP แล้วก็อย่าดิครับ
จำไม่ได้เหรอที่ผมกระโดดเข้าไปในบ้านหลังเนี้ย
เพื่อนคุณกี่ขวบเนี่ยฮะ เพื่อนคุณกี่ขวบเนี่ย
กี่ขวบ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
มัน ประมาณ
13ทั้งคู่ครับ13ทั้งคู่ครับ
12ไม่ใช่เหรอแก
ผมจะก้าว13ในอีก3 เดือน
โอ้ไม่น่ามันไม่เต็ม
โอ้ย
เจอหมีเจอหมีเจอหมี เจอหมีต้องเอาหมอย ขอหมอย
ทุย
หมีขอหมอยหน่อยขอหมอยหน่อย
คุณอย่าไปเกรียนเขาสิครับ
หมี หมีนายไม่รู้หรอว่าฉันยิงตรงเนี้ยหมี น่าสงสารหมีอ่ะ หมีอย่าตาย
คุณครับอย่าเกรียนครับไม่งั้น คุณครับอย่าเกรียนครับ
หมีอย่าตายฉันอุตส่าห์ยิงจะฆ่านายหมีอย่าเพิ่งตาย
พี่ไปหาของกันป่ะ ไปไหมไปไหม
หมี อย่าตาย
เออ ผมนึกว่าไอเนี่ย คนที่มันยืนขึ้นมาบนเพดานนึกว่าไอ้นี่ แม่งร้องเพลงอยู่ได้ ยิงแม่งตกลงมาตายเลย
ผมก็อยากยิงอยู่เหมือนกันอะ
โทษทีผมยิงคุณผมไม่รู้ มองไม่เห็นชื่อ
เมื่อกี้
หยุดร้องเพลงเลย
หยุดนะครับไม่งั้นผมจะเนรเทศคุณนะครับ
ไปไปหาของ
เอ้ยผมเจอหมีครับตรงนั้นแล้วมีกองไม้ด้วยครับผมเจอหมีและมีกอง
คุณคิวครับ
ไอ้นี่ก็อีกคนใครเนี่ย
ไม้ช่วยฆ่ามันหน่อย
ไม่รู้ผมไม่รู้จักนะ
มีบ้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเอาขวานเหล็กก่อน
ไม่มีเหรอ อ๋อมีโอเค
หมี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 จ้าหมีจ้า
โอ้ยปืนนายสวยเหมือนกันแน่ ปืนอะไรอ่ะ
ยิง
ของเรา M4 นายอะไรอ่ะ
หมี
ไอ้ยะ MP5 เอ้ยแต่
ขวาน
MP5 เซิร์ฟนี้หายากนะ
เอ้หมีตายแล้ว
คุณครับ
ครับผม
คือ ตอน
เออจริง
อันนั้นอะ
MP5 เซิร์ฟนี้หายาก
เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยตอนที่ผมตายคุณได้เก็บขวานเหล็กผมไปไหม
ขวานเหล็ก ขวานเหล็กไม่มีใครเก็บไปแล้วไม่รู้
งั้นเดี๋ยวงั้น
ผมเก็บได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวผมไปดูในบ้านแป๊บนึง คุณคิวครับขวานเหล็กผมได้ใส่ไว้ในหีบหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่รู้สินะก็ไม่รู้สินะก็ไม่รู้สินะ
โอ้ยได้ของแถมอะไรบ้างเนี่ย ได้ยาได้เยอะมา
ปันมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
อย่าลองครับไม่งั้นผมจะเนรเทศคุณแล้วนะ
ไม่จบ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เปิด
ไม่ใครครับ
PVP แล้วจะรู้
คุณครับอย่ามาโดของในบ้านผมครับ ออกไปเลยครับ
ไล่มันออกไปเลย
มันจะเอาอะไรไล่ล่ะ
ปืนไล่ไง
ปืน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 มัน ปืนยิงก็ไม่ตายอ่ะ คุณครับออกไปเลยครับขอร้องนะครับ บ้านผมไม่มีอะไรหรอกครับขอร้องละออกไปเถอะ
ใครอะไหนไหนไหนอยู่ไหน
ใครอะ
บนดาดฟ้าครับ
อยู่ไหน
ขอร้องแล้วครับคุณครับ
นี่มัน ต้องเจอนี่เว้ย มันต้องเจอไอ้นี่โป้คิงตาย
เจอไอ้นี่ ตาย
โอ้ย คิว หัวคุณโดนปักนะ โอ้ย ล็อกมาก มันเป็นช่างอะไรที่ล็อกขนาดนี้
ครับ มันพูดแล้วเขาอุ้มพูดแล้วเขาอุ้ม
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดอ่ะออกไปเย่ คือผมอัดคลิปอยู่นะครับ
ได้ใจมากได้ใจมากอะได้ใจ
ป้าเราไปหาของกันเถอะตอนเช้าละ
นี่คุณเห็นอะไรไหมครับผมเห็นรู้สึกว่าผมเห็นอะไรแวบๆที่หัว
มีลูกธนูปักหัวคุณครับป้าออกมากัน
ปากหัวใครครับ
ผมไปหาของแล้วนะ
แป๊บนึงคุณมี pickaxe ไหมคุณมี pickaxe ไหม pickaxe อะ
มี
pickaxe
ผมหยิบมาจากอันนั้นแหละ
ผมมีกล่อง craft ผมมีกล่อง craft อะกล่องที่ craft ทุกอย่างได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคา pickaxe คา pickaxe ส่งมาส่งมา
ไม่ผมรู้วิธีทำ
เร็ว
มาเดี๋ยวผมทำเอง เพราะ pickaxe นั่นก็เคยเป็นของผมอยู่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเข้ามา มาเลยกล่องครับก็อยู่เนี่ย
เอา pickaxe เอา pickaxe มาเอา pickaxe มา
ว่าไงครับ
มันทำ pickaxe ได้แล้วเหรอ ไม่ได้แฮะ
เคาะทำไม
pickaxe ทำไม่ได้ครับเช่นเดิม
เคาะทำไม
เอาส่ง pickaxe มา
อ่ะเวรกรรม งั้นทำกล่องไอ้นี่มากล่องยากล่องยา
ทำไมคุณไม่มาสร้างทำไมคุณไม่มาสร้างบ้านแถวเนี้ย
เออใช่คนก็ดีเนี่ย คนก็ทำมาเถอะ
เนี่ยแถวเนี้ย
กล่องยาก็ทำไม่ได้ครับเวรกรรม
เอา เดี๋ยวนะผมเอาลูกธนูเพิ่มก่อน
คือนะแล้วคุณอยู่แถวไหนอะ
ไป
งั้นเอาอะไรดีอะเอาอะไรดีอะ
ผมไปนะ
ไอ้นั่นไหม flare คนเอา flare มาผมจะทำ flare
Flare ไม่มีแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
เวรกรรมผมทำไมไม่ใช้สูตรที่ผมบอกไปอะ
ก็ไม่ลืมอ่ะ ไปหาของได้ไปหาของกันปะไปไหม
ไหนคุณอยู่ไหนอะ
ไปไป ไป
ป้าไปเถอะ ผมมาหาของกันแล้วนะฮะ
ไปคุณมอลเล่ดีกว่าปะ
เราไปหาของด้วยกันไหม อ้าวคุณอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ตรงโขดหินครับ
โขดหินเหรอยอ11 ค่ะ
เป็นอย่างทุย รอพวกคนอยู่
อ๋อผมเจอคุณแล้วโขดหินจังฉันกำลังจะไปหา ผมไม่ทราบว่าไอ้นั่นคืออะไรครับคุณเห็นอะไรยาวๆสูงๆใหญ่ๆนั่นไหมครับ
เห็นครับ
ผมไม่ทราบว่าเขาสร้าง
ผมว่าผมไปก่อนแล้วนะไปหาของละไป
ไป
ยังไงก็ PVP มันก็ปิดแล้วล่ะเราก็ไม่ต้องกลัวโอ้ยกระดูกหัก ช่วยด้วยโดนหมีไล่
เวรกรรม หมีอยู่ไหนวะ เฮ้ยคุณครับคุณเห็นแท่นตรงนั้นไหมรีบวิ่งไปเร็ว
ผมโดนหมีไล่ ไหน
แท่นตรงด้านหน้าคุณอะ
อุ้ยเฉียดขาแล้วนึงนะ อยู่ไหนเดี๋ยว เชี่ยไปละคุณชักเลยคุณชักเลยคุณชักเลยเร็ว อีกถ้ายิงโดนคนละนัดมันก็ตายแล้ว อ่ะตายแล้ว
ผมยิงคนเดียวเลย
ผมยิงโดนก่อนแล้วผมขอของ
เย่ได้กล่องได้วิธีทำ9 มมมา
ไม่ทำอะไร 9 มม กระสุนเหรอ
เฮ้ยเจอคนนี่หว่างั้นต้องไปทักทายหน่อย
เจอคนนี่หว่า
ป่ะเอ้ยอย่าร้องเพลง
ตื้อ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 
อย่าร้องเพลง คุณครับอย่าร้องเพลงครับ ดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน
ท่านคือเทพเจ้าใช่ไหม
พระเจ้าใช่ไหม
ผมขอคำนับท่านด้วยความภักดี
ผมขอคำนับท่านด้วยความภักดี
เอาแม่งสยองเลยเว้ย
ท่านเทพเจ้า
ท่านเทพเจ้า
ท่านเทพเจ้า โอ้ท่านคือเทพเจ้าใช่หรือไม่
ขออมหน่อยขออมหน่อย อมหน่อย
ท่านคือเทพเจ้าใช่หรือไม่
ตื้อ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 ปันมาโนหิมา
ตามมันไป
ปันมาโดนหิมะด้วยกัน
ด้วยกันไหม
ตามมันไป
ปัน ไปเดียวเดี๋ยวก็รีบมา
เฮ้ย
ทำไมช่วงนี้ไม่พบหน้า
ทำไมช่วงนี้ไม่พบ
เดินเล่นดีกว่า
อันตรายว่ะ skill นี้โหดจริง skill นี้โหดจริงครับใครอยากทำเอาไปใช้มันก็ได้ครับ skill นี้โหดครับ
มาเล่นเกมรัดด้วยกันไหม
มาเล่นเกมรัดด้วยกันไหม
เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่มา
เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่มา
ขอรายชื่อ Steam หน่อยได้ไหมนะ
ขอรายชื่อ Steam หน่อยได้ไหมนะ
มาเล่นด้วยกันเจ้าเล่นมานานหรือไม
มาเล่นด้วยกัน่ เจ้าเล่นมานานหรือไม่
ทำไมนายเดินบล็อกเก่งจังขอลูกธนูหน่อยเพราะเรามีแค่ดอกเดียว
ทำไมนายเดินบล็อกเก่งจัง ขอลูกธนูหน่อยเพราะเรามีแค่ดอกเดียว
โอ้ย โอ้ยเราไปเถอะไปเถอะไปเถอะคุณ
คุณอยู่นิ่งๆเลยครับผมจะทำศัลยกรรมให้
คุณอยู่นิ่งๆเลยครับผมจะทำใส่
อยู่นิ่งๆเลยครับผมทำศัลยกรรมให้
อยู่นิ่งๆนะครับผมทำศัลยกรรมให้
ผมจะเอาลูกธนูปักหัวเนี่ยเพื่อความฮา
ผมจะเอาลูกธนูปักหัวเนี่ยเพื่อความฮา
นั่นปันมาโนหิมาด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเจอหินสองก้อนลงไปขุดกันนะ คุณคิวคุณมาเร็ว
เจอไม้ ผมเจอไม้ผมเจอไม้
ๆคุณไปตัดไม้ผมจะไปตีหิน
แล้วคุณจำทางกลับบ้านได้ปะล่ะ
จำได้ ผมอาศัยอยู่ที่นี่มานานนักนัก10 นาที โอ้ย ผมอาศัยอยู่ที่นี่มานานนัก10 นาที
แม่ skill นี้ได้ผลตลอด
skill นี่มันโหดมากเลยครับ skill ร้องเพลงอัดหน้า
อันตรายครับ อันตรายกว่าปลาเต่าอัดหน้าใน Minecraft อีก
คุณคิวคุณอยู่ไหนเนี่ย
ก็ผมขุดหินอยู่อ้าวคุณอยู่นั่นเองปันมาโนหีมาด้วยกันไหม
ใครวะ
ตามมา
เดินมาไปหาของก่อน
แล้วคุณจำทางกลับบ้านได้ปะล่ะ
จำได้ผมจำได้อยู่แล้วผมอยู่อาศัยอยู่ที่นี่มานานนัก11 นาที
11 นาที
เซิร์ฟลุงพีรู้สึกจะมีกองไม้ในตำนานอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นมันคน
ทุบประตูบ้านไหม
เฮ้ย ฉันมีความคิดดีๆนะ ฉันมีความคิดดีๆนะประตูบ้านอยู่ไหนวะตื้อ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 
นี่ผมใช้นี่ดีกว่า
ใช้อะไร
เนี่ย เนี่ย
ช่วยกันทุบช่วยกันทุบช่วยกันทุบ
อย่า อย่าโอ้ยโทษทีมันโดน ไปเถอะไปเถอะไม่เราไม่เกรียนดีกว่า เราไม่เกรียนดีกว่า
เจอคนไหมอะผมอยากใช้
คุณ
skill อะ skill มัน reload เสร็จนานแล้วนั่นน่ะ
คุณลองทับไทม์ดูให้ผมหนะครับตอนนี้มันกี่โมง
ได้เลยครับผม
มันจะมืดหรือมันจะเช้าเนี่ย
16 นาฬิกาครับจะมืดแล้วครับกลับบ้านเถอะ
เอ้าทำไมมันจะมืดเร็วจังอ๋อเราไปทะเลทลายเกินไป ไปหาของก่อนวะ
หาของแมวอะไรมันจะมืดแล้วเฟ้ย
หาของมันก็ยังมองเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆอะนะ
หนาไม่เป็นไรผมมี skill เอาไว้ป้องกันตัวแล้ว
อ้าวอันนี้สรุปจะหาหรือไม่หาเนี่ย
หาครับก็ได้หินว่าไง เดี๋ยวกินอาหารแป๊บนึง งำงำงำ
เออของเดี๋ยวผมกินมั่ง
อร่อยจุกเบย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไอติมรสวานิลาดีกว่า
<laughs> บอกทำไมอะ เดี๋ยวพยายามหา
ตื้อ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 เจอคนไหม่เอ่ย
พยายามมองหาของไว้รอบๆตัว
เจอมีคนไหมแถวนี้
ผมได้แล้วผมเจอหินแล้ว
เจอหินก้อนหนึ่ง ผมเจอหมีแดงครับตุ๋ยไหม
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยผมเจอหมู หมูจังหมูจัง หมูจัง หมูจัง
หมูจังก็มังจู
หมูจัง หมูจัง
ผมมาตีหินอยู่นะ
พิกกี้คุงพิกกี้คุงพิกกี้พิกกี้
อันนี้ในคลิปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ผมมองเห็นอยู่แต่ก็ไม่ชัดมาก ผมก็เล่นตามที่ผมพอที่ผมเห็นนะ ผมหาของไปรอบๆเฮ้ยไม่ใช่
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมหาของอยู่ครับคุณกลับบ้านก่อนเลยก็ได้
เว้นกรรมเจอหมีครับ แล้วคุณถือไฟใช่ไหมตอนนั้นอะ
ใช่ผมถือไฟอยู่
ช่วยด้วยหมีไล่
คุณเข้ามาในวงไฟนี่เลยตามผมมา
คุณเห็นผมไหมเนี่ย
ไม่เห็นอะถือไฟดิ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
อ่ะเห็นละ เร็วขึ้นเข้าบ้านเข้าบ้าน เฮ้ยได้ยินเสียงเว้ย หมา เร็วมาเร็วมา เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้ว
ทั้งหมาทั้งหมีนะครับ
ตามมาแล้วคุณล่อไว้เดี๋ยวผมจะยิงเอง เฮ้ยบ้านเอ้ยบ้านนี่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่อุ้ยโดนกัดโดนกัด ยังโดนกัดโดนกัดโดนกัด คุณผมจะเข้าหนีเข้าบ้านเนาะ
นี่ผมอยู่ในบ้านแล้วขอบคุณครับสำหรับท่าน
หมีอยู่ใน หมีมันดักหน้าบ้านอ่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย
เอาหมีหมามันโดนประตูทับตายอ่ะ
เฮ้ยช่างมันเถอะปิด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 เกือบตายแล้วเนี่ย มาซ่อมของหน่อยดีกว่า รองเท้าผมเหลืองแล้วว่าผมต้องซ่อมรองเท้าก่อนนะ คุณมีผ้าสักอันไหมครับคุณคิวครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนกับมีใครมาเคาะประตูหน้าบ้านเรานะ
คุณลองทักไปคุณห้ามร้องเพลงนะทักเขาไปดีๆ
ปันมาโนนหิม <laughs> โอเคครับเราจะทักเขาดีๆสวัสดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณคิวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวผมครับประตูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
เดี๋ยว
Rescue Force จัดการ Rescue Force ครับ
คุณอย่าเพิ่งเปิดคุณอย่าเพิ่งเปิดคุณอย่าเพิ่งเปิดอย่าคุณอย่าเพิ่งเปิดเชื่อผม เดี๋ยวผมเปิดให้เอง
ทำไม
แป๊บนึงแป๊บนึง ให้เขาเปิดให้เขาทนไปคุณไปยิงจากดาดฟ้าเลย
คุณเดี๋ยว
คุณคิวมาคุณคิวมานี่เลยครับมานี่เลย
Let's kill force Let's kill force
ทิ้งผมไม่ตายอย่างเยือกเย็นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรผมส่งอาหารให้แล้ว ผมส่งอาหารไปให้แล้วด้านหลังอ่ะด้านหลังอาหารอาหารอยู่ด้านหลัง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 อาหาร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 
แป๊บหนึ่ง คุณไปคุณลงมาเปิดประตูข้างล่างดิ
ก่อนพี่ผมจะตายแล้ว
อาหาร กินสิครับ
ตายแล้วจริงๆพี่ผมกลัว
ใครจะตายก็เข้ามาให้มาหลบภัยคืนนี้ เข้ามาเลยครับ
เฮ้ยหมีหมี
ให้อยู่ถึงคืนนี้นะครับ
พี่เปิดให้หน่อย
คุณนัทครับคุณมีไม้ไหมครับ
ผมมีครับไปลงมา
พูดผิดครับ คุณมีไอ้นี่ไหมครับ
อะไรครับ
อะไรวะไอ้นั่นอะ
อะไรอะ
อะไรวะ ใครมีเศษผ้ามั้งครับ
เฮ้ยคุณจะคราฟเตียงเหรอ
ใช่ผมจะคาบเตียง
ใช่ผมจะครับ
เปิดให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย
ใครอยู่ข้างนอกครับ
ไม่เปิดแล้วครับ ประตู
ออกหน่อย
เฮ้ยมาหาผู้ประสบภัยเร็วหาผู้ประสบภัย
ตอนนั้น
ยิงยิงจัดการเลยจัดการเลยหมี
กำหนีมาดักหน้าบ้าน
อย่า อุ้ยจะตายจะตายจะตาย ยังไม่ตาย
คุณวางประตูไม้ชั้นสองอ้าวใครมาวางประตูไม้ตรงนี้เนี่ย
ผมเองเดี๋ยวผมไปว่าเดี๋ยวกันพวกเขาเข้าไปอ่ะ
รหัสอะไรครับ
เดี๋ยวผมใส่กันเฮ้ยเฮ้ยอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบครับอย่าทุบ
อย่าทุบอย่าทุบ
อย่าทุบอย่าทุบ
ผมอุตส่าห์ให้พวกคุณเข้ามาก็บุญโขนะครับที่รอดจากหมีได้อะ
ให้พวกคุณเข้ามาก็บุญโขน
เดี๋ยวก่อนคุณอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ อ่ะคุณเปิดเลย
ห้องตายแล้วไง
เร็วเปิดเร็วเปิดเข้ามาเร็ว เร็วเร็วคุณออกมาเร็วลงมาเร็วเร็วเดี๋ยวผมจะปิดประตูขังแล้วนะ
เดี๋ยว ใจเย็นสิครับ
เร็วเร็วเดี๋ยวให้พวกเขาเข้ามาอยู่ใน
ออกไม่ได้ออกไม่ได้เนี่ยออกไม่ได้ปิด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 แล้ว ตูบอกให้ปิด ปิด แล้วขอตั้งท่าใหม่แป๊บนึงโอเคเปิดเลย
เอาคุณไม่อยู่แล้วเหรอ เข้าไปกันแล้วล่ะ
เฮ้ยเสียดายอุตส่าห์ได้เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่อุตส่าห์ได้เพื่อนใหม่
มาคุณเปิดครับเปิดครับ
เปิดแล้วครับ
แป๊บหนึ่งครับเขาไปกันแล้วเหรอ
ไปกันแล้วครับ ประตูเปิดทิ้งไว้หมดเลยไป
ทิ้งไว้ยกเว้นหน้าบ้านนะ
ได้หน้าบ้านไม่ต้องเปิด <laughs> เปิดดูมันก็มีคนเข้ามา ผมขอเผาอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับประตูนั่นแหละครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอีกทีนึง
รหัสอะไรครับบอกหน่อย อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอีกเองทีนึง โอ้
มีใครอยู่หน้าบ้านไหมครับ
มีใครอยู่หน้าบ้านไหมครับ
โอเคส่งรู้สึกว่าผู้ประสบภัยเขาน่าจะเป็น
โอเค รู้สึกว่าพวก
Rescue Force ผู้ประสบภัยเขารอดทุกคนครับคุณมีผ้าไหมครับผมขาดอีกอันเดียวก็ทำเตียงได้แล้วครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมไปหาให้ ผมต้องคาบประตูอีกอันนึงเผื่อให้ผู้ประสบภัยเข้ามา หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Rescue Force
ไหน
เทพศาสตร์
มึงเป็นแกนี่มันเด็กจริงๆเลยใครเป็นคนเริ่มก่อนอย่าให้รู้นะ
เอาแกเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาจริง พวกเราเฮ้ยพวกเราโตแล้วนะเล่นเป็นเด็กๆไปได้อะ
อืมก็ใช่นะ
มึงเริ่มก่อน
เราต้องการใครมีผู้ประสบภัยมั้ง เราพยายามเปิดไฟให้น้อยที่สุดครับ อย่าใช้ไฟมาก เดี๋ยวประเทศชาติไม่มีไฟใช้ทุย
ไม่เกี่ยวแม่งเปลืองไม้
เหี้ยไม่เปลืองไม้ว่ะ
ผมสร้าง
ไม่มีใครมาแล้วก็อันนั้นไปเลย
รหัสเหมือนเดิมครับ
ได้ครับ
ผมว่าคงไม่มีใครรู้หรอก
อ่ะ
อ้าวคุณถ่ายเดี๋ยวคุณไปตัดต่ออีกใช่ไหม
รหัส เอิ่มหรือให้ผมเปลี่ยนหรือตัดต่อดีครับ
ตัดต่อครับตัดต่อใครมาทุบประตูบ้านกูวะ
ใครมาทุบประตูบ้านกูอะ
ประตูบ้านเรามันเป็นไม้นะเสียงอีกอย่างหนึ่งนะเอ้ยเป็นเหล็กนะเสียงแป้งแป้งแป้งประมาณเนี้ย
พวกแกรู้ไหมนี่คือบ้านของหุบเขาซิมบ้านะ
พวกแกรู้ไหมนี่คือบ้านของขุมเขาซิมบ้านะ
แน่ใจว่าซิมบ้า
นี่คือบ้านที่ข้าตั้งชื่อให้มันว่า
นี่คือบ้านที่ข้าตั้งชื่อให้มันว่า
บ้านเลี้ยงเด็กผู้ประสบภัย
บ้าน เลี้ยงเด็กผู้ประสบภัย
คุณมาอยู่ข้างนอกนี่เลยครับ มาอยู่ข้างนอกเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูต้อนรับผู้ประสบภัยแล้วครับ
อ้าวนี่รหัสอะไรครับผม
อะไรครับ
รหัสอะไรครับไอ้นี่
รหัสอะไรครับไอเนี่ย
เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน อ่ะเรียบร้อย เอาไฟหมด เอิ่มได้เมทัลมา70อันแล้วนะ
เมทัลนมสัมปี
คุณเหลืออีกเท่าไหร่จะครับเตียงได้ครับ
อีกอันเดียวครับ
เอิ่มอันนานแบบ
ห้องตายครับมาจุดหน้าบ้านอะไรที่หน้าบ้านกูเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหาอะไรนิดๆหน่อยๆข้างนอกบ้านหน่อย
เฮ้ยเจ้านัดเจ้าไปเคลียร์มันสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ถ้าตายบอกข้าด้วยล่ะ
รู้สึก มันเช้าแล้วนะตอนนี้มันเช้าแล้ว
ย่าชาวบ้านพี่เลย
เดี๋ยวเราต้องมาหาไม้มาต่อเติมบ้านหน่อยอะ
ขณะนี้เวลา
โอ้ยเว้ย
ตี 5ค่ะ
โอ้โห ตีห้าตีห้ามันก็เริ่มเช้านะเดี๋ยวผมเตรียมของออกเตรียมออกไปเฮ้ย
ยาสุเพนยาอะไรเลยจิวาว่าเป็นกรรม
ใครมาต่อเติมอะไรเนี่ย ใครมาต่อเติมในข้างบ้านเราเนี่ย
ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูที่มีใครมาต่อเลยบ้านเราเนี่ย
อ้าว ใครมาต่ออะไรเอามากะจะปล้นบ้านกูเลยหรือนี่
มากะจะปล้นบ้านกูเลยหรือนี่
ว่าเราต้องรีบทำชั้นต่อไปให้เร็วที่สุดแล้วเดี๋ยวผมมา
ดีครับ
แป๊บนึง
ดีเมื่อกี้ผมเห็นใครก็ไม่รู้ขึ้นมา
ใครมาทำเนี่ย ใครมาทำไว้นะครับ
ทำไว้หาแมวอะไรครับ
คน เออทำก็ไม่ตรงด้วยนะ
คุณอยากตายไว้ไหมครับ
ได้ข่าวว่านี่มันเป็นบ้านของภูเขาซิมบ้าเลยใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยมันได้ยินคุณด้วย
เอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่าประตูมันไม่ค่อยสมมาตรกันเนี่ย
บันไดไม่สามารถกันเลย
คุณนัทครับรู้สึกว่าเราต้องทำบ้าน รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเราทำชั้นนี้เสร็จเราปิดเลยครับ
ก็ดีครับบ้านเราใช้กระสูงไปละ คุณคุมเชิงแถวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมไปทำบ้านแป๊บหนึ่ง
ใครเข้าบ้านกูกูขอแช่งมันให้พ่องตาย
ในที่สุด
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รู้แล้วนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้
เจ็ด
นี่เอง
กูอย่าให้กูรู้
เอ้ยคุณม่อนพยายามปิดประตูไว้หมดมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านมาแล้ว
หอกตัวไหนมันมา
หอกตัว
บังเอิญสร้างประตูที่บ้าน
เจ้าไม่สามารถเข้าบ้านข้าได้หรอก
ไม่
เฮ้อฮะ
ไม่
ว้าฮ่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 าว้าฮ่าฮ่าฮ่าทุย
ต้องมา
แกหัวเราะได้ชั่วร้ายมาก
โอ้ย เฮ้ยม่อนเราต้องรีบทำชั้นต่อไปให้เร็วที่สุด
ตูทำอยู่เนี่ยมึงมีปัญหาไหมล่ะ
พยายามเก็บของมีค่าไว้ในตัวครับเดี๋ยวมันจะโดนปล้นครับ
เดี๋ยวเราเป็นลิสีดวงทรวันน่ะ
<laughs> ไม่ได้แดกหรอก
คุณนัตตี้ครับคุณช่วยผมสร้างอาวุธหน่อยครับ
คุณครับช่วยออกไปจากบ้านผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ถ้าพวกคุณไม่ยอมออกผมจะฟ้องคดีทางอาญานะครับ
คุณครับขอร้องออกไปจากบ้านผมได้ไหม
ออกไปจากชีวิตฉันสักที
ขอโทษนะครับ พอจะมีแบงค์ร้อยเก่าๆสัก
อะไรนะครับ
สองใบไหมครับ
อะไรนะ
ไปมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
พอจะมีแบงค์ร้อยเก่าๆ
ไปไปเดี๋ยวก็รีบมา
สักสองใบไหมครับ
ทำไมช่วงนี้ไม่ได้พบหน้าเดินเล่นดีกว่า
เออ โอ้ย โอ้โอ้มุกนี้มันโอ้มุกนี้มัน แสบจี๊ดเลย
ไปมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
มุกนี้มันแสบจี๊ดเลย พอจะมีใบร้อยสักสองใบไหมครับ
ไปเดี๋ยวก็รีบมา
<laughs> ได้ยินแล้วแสบจี๊ดเลย
น้องเด็กน้องเด็ก
พอจะมีใบร้อยสักสองใบไหม
โอเคเราปิดกั้นความสุขระหว่างไอ้พวกสองตัวนี้แล้วครับ
คุณคิวครับเราไปผมคิดว่าเราควรไปหาของข้างนอกได้แล้วนะ
ไปมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
อันนี้คุณอยู่ไหนแล้วครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็รีบมา
พูดอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
มันเขาออกมากันแล้วครับ
ไม่ช่วงนี้ไม่ได้พบหน้าเดินเล่นดีกว่า
ช่วงนี้ไม่ได้พบ เดินเล่นดีกว่า
เรามาเล่นเกมรันด้วยกันไหม
คุณคิวครับคุณอย่าพูดมากครับ
มาเล่นเกมอะไรครับ
<laughs> ผมใช้พลัง
เขาไปกันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผมใช้อัดนะ
<laughs> ดูดิเขาไม่อยู่กันแล้วเนี่ย
เห็นไหมพลังผมมันสุดยอดอยู่แล้ว
ผมมันสุดยอด
เฮ้ยผมจะแต่งแฟชั่นให้คุณโดยการเอาธนูอัดหัว
เดี๋ยวป้าเราไปคุณ
ว้าจะเป็นยา
ผมไปหาของกันนะ
เฮ้ยคุณดูธนูปักหัว
คุณคิวผมไปหาของแล้วนะเฮ้ยหมี
ครับผมครับผมม้าแดงมา
ผมเจอหมีไล่
อุ้ย แองเจลวีเดอะช็อกกันนี่หว่าพวกเจ้ามันแองเจลวีเดอะครีที่ช็อกกัน
คุณพยายามคุมเชิงไว้นะครับ
ไหนคุณเจอหมีไล่อยู่เลยเนี่ย
ผมยิงหมีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ผมเห็นแล้ว
ใบเรียนอะไรเนี่ย
ใครมาวางอะไรบ้านกูเนี่ยกูไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้พวกนี้ทำไมถึงชอบบ้านกูนักหนาเนี่ย
ไม่รู้ว่าบ้านเรามันเทพศาสตร์ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะต่อตามบ้านให้เทพศาสตร์ขนาดไหนให้ดูครับว่าความเทพศาสตร์ของบ้านเราครับ
กูเทพซ่ามึงอย่ามากล้าอย่ามาเกลียน แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวผมล่าหนังสัตว์ไปให้ครับ
คุณล่าหนังสัตว์มาให้ผมด่วนผมจะเอาไม้หมด
เรียบร้อย
ไม้หมด
ไม้หมดแล้วเหรอ
ใช่
เอ้าทำไมหมดทั้งบ้านเลยเหรอ
ใช่หมดทั้งบ้านเลยอ่ะ200กว่าอันเมื่อกี้
อ๋อ200กว่าอันอยู่ที่ผมครับ
เวรกรรม
<laughs>
โอ้คลิปนี้ผมว่ามันยาวไปไหมหรือว่าไม่ยาว
เป็นชั่วโมงแล้วครับ
เวรกรรมแล้วแกจะอัพไหวไหมน่ะ
เดี๋ยวผมก็ตัดเป็นตอนเอาสิครับ
เวรกรรม แม่ถ้าคุณมาอยู่กับผมนี่ความเกรียนเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าเลยนะ จากที่รู้สึก
กองไม้
ใครจะ
กองไม้เริ่มไม่มีแล้วอ่ะ
พวกแกแน่จริงก็เข้ามาสิฉันคือรู้ไหมฉันคือมนุษย์ skill เพลงอัดหน้านะ
คุณครับเดี๋ยวก่อนนะครับคือพวกเขาที่อยู่ตามผมเมื่อกี้ตามที่อยู่ตรงบ้านเราเมื่อกี้เขามาตามตูดผมเต็มเลย เฮ้ยผมสลัดหลุดแล้วเว้ย ผมเอาพวกเขาหลุดออกจากชีวิตแล้ว
ผมรู้สึกว่าเขายังตามคุณไม่เลิกนะ
ยังไม่ตามผมเอาออกจากชีวิตผมแล้ว
คุณแน่ใจนะเมื่อกี้ผมเห็นไอ้สองตัวนั้นมันเดินตามคุณอยู่เนี่ยอ้าว
ไม่แน่ ก็คุณลองดูผมสิมันเนี่ยครับไม่ตามผมแล้วเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยผมหล่นลงมาจากบ้านเมื่อกี้
เฮ้ยเอาคุณลนเหรอ
เฮ้ย airdrop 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 airdrop
ไอ้ดอกมาเหรอ ผมตีหินแป๊บนึง
ดูดิ
อาจ้าหาย
airdrop มา airdrop airdrop
อยู่ไหน airdrop อยู่ตรงไหน พยายามหา มันหล่นตรงไหนอะ
ไม่หล่น ไม่รู้ว่าผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะ
ผมได้ยินแต่เสียงผมยังมองไม่เห็นเลย
เจอหมู
เฮ้ย ทรัพยากร อยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ได้หลง เมื่อกี้ผมเห็นไม้แถวนี้นะ วิเจอสองคนนั้นแล้วผมเจอสองคนนั้นแล้วผมต้องพยายาม เรียกเข้าป่าให้มากที่สุด แต่พวกเขาก็ตามผมมา ใช่ไหมไม่ตาม บ้านเราเป็นบ้าน Rescue Force ครับ โอ้ย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ดีมาก